ไป ลุย
งั้นย่าขอเริ่มด้วยเพื่อนสนิทในเรื่องก่อนแล้วกันค่ะ เล่นกับนัตตี้ แล้วแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อันนี้คือแบบไม่เคยเจอกันเลย ทั้งชีวิตไม่เคยเห็นหน้าแบบหน้า like face to face แต่มันเป็นอะไรที่แปลกมากรู้สึกว่าแบบคลิกแบบว้าว like หลังจากถ่ายเรื่องนี้ไปเหมือนเราได้เพื่อน
เพื่อนเพิ่ม
มาหนึ่งคนในชีวิตจริงด้วย
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันลงตัวมากเลย รวมถึงแพรมีนทุกคนพี่ปิงปอง บีตี หม่อมเอ็มก็เพิ่งเคยเจอ พี่ปาล์มก็เคยเจอแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะในผมว่าบทมันทำให้มันมีความ
เราเป็นบึกปึกแผ่นเดียวกัน
เป็นปึกอะไรอย่างนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากละครเรื่อง Love at First Night นะฮะจนกว่าจะได้รักกันครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมปาล์มรับบทเป็นอ่ำครับ
ผมตีครับสุดหล่อรับบทเป็นโป๊ครับ
อ้าว
หนูน้องบีจ้า รับบทเป็นกิ้งคนงามจ้ะ
เอ้ยคนงามแต่
ผมหม่อมเอ็มครับ รับบทเป็นสนครับ
เอ้ย
และใช่ค่ะนางเอกของเรื่องหนูรับบทเป็นยาย่าค่ะ
แกมันไม่ใกล้เลยนะ
ก็เขารอดูอยู่ว่าใครคือนางเอกจะได้เปิดเผยไปเลยวันนี้แหละยายาตัวจริงไม่ใช่ครับปิงปองครับระบบเป็นเบิ้มครับ
character บ้างดีกว่า ในเรื่อง character แต่ละคนเป็นไงบ้าง เพราะตรงนี้จะมีแก๊ง
แก๊งสนุก
ฟันปาร์คแก๊งพูดิงปาร์คนั่นเองนะเริ่มจากปิงปองกันเลย
ก็คือเป็นแบบว่าติดสอยห้อยตามเป็นแก๊งที่แบบทำให้มันคึกคักแบบ มันแบบแปลสารหนึ่งเป็นสารหนึ่งสารแน่เรื่องคนนั้นมาบ่อยใส่คนนี้
ไม่มันเป็นความเป็นตัวเองไง
ไกลตัวมากนะ
โอ้ยสาบานก็ตายฟรี
ไม่รู้สักเรื่องไม่ได้อะ
และในเรื่องนี้มีความสำคัญยังไง
สำคัญก็มีความเป็นวงๆอยู่ทั้งหมดไม่ใช่แกไม่มีความสำคัญนะคะ
มี
มันเป็นตัวแปรแกเข้าใจปะมันต้องมีการดำเนินเรื่องเรานี่แหละคือกุญแจ
อะไร
สำคัญไหม
มันสำคัญ
จะบอกเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ต้องติดตามให้ดีบางทีอะเรื่องราวมันดำเนินไปไม่ได้ มันต้องมีพวกเรานี่แหละเป็นตัวที่เดินเรื่องให้น่าติดตาม
นอกจากเดินเรื่องแล้วยังเดินไปเดินมาเหนื่อยด้วย
วิ่งด้วยค่ะหลังๆวิ่งมีวิ่งด้วยค่ะ
เอ็มฮะ
ผมรับบทเป็นสนนะสนใน character นี้ก็จะเป็นแบบเป็นรุ่นพี่ก็จะมีความผู้ใหญ่กว่า
แต่นับถือไหม
ไม่นับถือ
ไม่มีใครนับถือ
พึ่งอะไรไม่ค่อยได้ด้วย
มันคือเหมือนเพื่อนกันเพราะว่าสายนี่ก็จะสายแบบว่าเมาส์มอยไอ้นู่นก็เมาส์มอยและไอ้เราก็กลัวว่าเรื่องเนี่ยมันจะแบบ ไปเข้าหูนายเราแล้วมันจะเกิดเรื่อง
พยายามสกินเนื้อเรื่องก่อนที่จะไปถึงหูนายให้มันดีที่สุด
เพราะว่าเป้าหมายของเราคือเราอยากเป็นพนักงานดีเด่นแห่งภูดินปาร์ค
เป็นอ่ำครับต้องบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่า
สนิท
สนิทคือจะเป็นคนสำคัญที่อยู่กับนายน้อยตลอดเวลาจะคอยรู้เรื่องว่านายน้อยเป็นอะไรนายน้อยเครียดยังไงคือมองตาปุ๊บรู้เลยว่านายน้อยเนี่ยมีปัญหาแล้วเราจะหาวิธีช่วยนายน้อยยังไงแต่คือว่า character ของอ่ำเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวปาล์มจะเล่นเป็นคนซื่อๆนายน้อยครับคือผมอยากช่วยนายน้อยครับเป็นคนขี้กลัว
อันนี้
จะเป็นซื่อๆ
ปัญญาอ่อนด้วย
ปัญญาอ่อนได้ใช่เป็น character เป็นคนซื่อๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถามอีกว่าสำคัญไหมบทนี้
สำคัญมากเป็นส่วนเดินเรื่องเป็นกุญแจสำคัญ
แกมองหน้ากันนะ
เฮ้ย
เหมือนไม่มีก็ได้
เหมือนไม่มีก็ได้
สำคัญทุกตัว
สำคัญมากๆ
อาจารย์
ส่วนตีตีก็เป็นโป๊ะก็คือเป็นแฟนกับน้องกิ้งน้องบีนะครับเป็นคู่กันแต่จริงๆผมอยากมาเป็นคู่ไหม
อยากมาไหมล่ะอยากมาไหมล่ะ
พูดดีๆนะเว้ย
ตอนหน้าเขาพูดอย่างเงี้ยไม่มีกล้องเขาพูดอีกอย่าง
อยู่หลังกล้องมันก็จิกหัวกัน
ผมก็เป็นคนที่แบบว่า งงคือใครรู้อะไรเนี่ยบอกผมด้วยเอาผมไปด้วยนะอย่าปล่อยผมไว้คนเดียวให้โป๊ะรู้บ้าง
จะเป็นคนรู้เรื่องที่หลังเสมอ
ใช่
น้องบีรับบทเป็นกิ้งจ้ะอย่างที่เขาพูดไปก็คือยุ่งทุกเรื่องจ้ะเป็นตัวตึงของการเผือกในภูดินปาร์คเรื่องเจ้านายมีอะไรรู้หมดพนักงานทุกคนรู้หมดเรื่องที่กิ้งรับมา
ซึ่งไม่ค่อยใกล้กับชีวิตเราใช่ไหม
ก็ชอบอยู่
ไม่แต่เขาเหมือนจะตีกันนะแต่ว่าความจริงอ่ะเขามากันสองคนแล้วก็พี่โน้ตว่าเขาใส่บทที่น่ารักมากให้สองคนนี้เดี๋ยวรอดูนะว่าสองคนนี้เขาจะมีความสัมพันธ์
สวีท
สวีท
แล้วเป็น moment ที่แบบว่าเขินมากด้วยใช่ไหมที่เวลาถ่ายจริงอ่ะจะแบบ
ไม่เคยทำมาก่อน
นี่
เขา
ไม่เคยทำ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคืออยู่ด้วยกันสองคนที่บ้านก็ไม่เคยทำ
ผมไม่แตะเนื้อต้องตัวกันไม่ผมไม่แตะเนื้อต้องตัวกัน
มาเปิดที่นี่เลย
นี่มึงถ่ายหนังปะเนี่ย
ไม่ใช่
ครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรก
แก๊งพนักงานเป็นยังไงบ้างคะ
แก๊งพนักงานของเราไม่ว่าจะเป็นปาล์มเอ็มปิงปอง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่รวมเซตใหญ่ และพวกเนี้ยเขามีความสุขมากกับการได้มาเล่นละคร comedy เขาก็เตรียมแต่ละอย่างมาคนละนิดคนละหน่อย ซึ่งผมอ่ะกลายเป็นว่าพอไปร่วมกับเขาปุ๊บเราต้องกลายเป็นเจ้าของรีสอร์ทก็เล่นอะไรมากไม่ได้ ต้องดุต้องเป็นระเบียบต้องเป็นอะไร เราก็จะมีความเพลิดเพลินกับการเล่น over acting ของพวกเขา
ค่ะแต่หนูเห็นพ่อเนี้ยแบบว่าแบบกลมกลืนกับเขาได้เลยนะคะ
นะ
พลังเนี่ย
แต่พี่จะเล่นหลังจาก cut แล้วไงเพราะพี่จะไม่เล่นในละคร
ในฉากต้องสุขุม
ในฉากเนี่ยพี่จะสุขุมเรียบร้อยเนี่ยฮะถ้าไม่เชื่อลองไปดูภาพเหล่านี้ครับ ถ้าเกิดพี่ไม่หายใจ ใครก็ได้เมาส์เมาส์ยกเว้นไอ้ปาล์มนะ นี่มีโยนเทปให้ด้วยที่เหลือมันจะสู้เราไม่ได้เราสองคนเราต้องเหนือกว่าเพราะมันเล่นไว้เยอะด้วยมันได้เล่นอะไรไว้เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่คุณต้องเข้าฉากกับพวกพนักงานที่
เป็นหมู่มวลใช่ไหมคะโอ้โหวันนั้นน่ะต้องเตรียมพลังมาเลยพูดได้คำเดียวค่ะ
จริงเหรอทั้งเรื่องพูดได้คำเดียวเลยเหรอ
ว่าไม่มีพื้นที่
ขอโทษจังหวะมันได้ก็เลยต้องเล่น พูดได้คำเดียวว่าไง
พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่า เสียงแหบไม่มีเสียง
พลังที่ออกมาเสียงมันจะดังหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องยอมไม่ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะไม่ใช่พลังออกมาที่แบบสู้ได้นะแต่ว่าต้องสู้เพราะว่าหมู่มวลมีพลังเยอะมากแล้วเราก็สนุกมากตัดภาพกลับมาอีกทีรู้ตัวอีกทีคือไม่มีเสียงแล้ว
เล่นยากไหมครับเวลามีคนที่มันตลกตลกอยู่ในซีนเดียวกันเยอะๆเนี่ย
เล่นยากค่ะเพราะว่าหมู่มวลคือพออยู่ด้วยกันอ่ะพลังของหนึ่งคนอ่ะมันเท่านี้ใช่ไหมแต่พอมารวมกันมันคือแบบเหมือนซุปเปอร์ไซย่าแบบฟูอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นซุปเปอร์ไซย่า
ใช่ค่ะเหมือนฟูขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ยากเท่ากับเล่นกับพ่อ
ทำไมไหนไหนไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
พ่อจำได้ไหมซีนนั้นน่ะซีนที่เราอยู่บ้านเขาใหญ่แล้วเป็นซีนที่กลางแดดแล้วเป็นซีนที่เอ๋ต้องสารภาพ สักอย่างกับพ่อ
ซีนนั้นยาก
ใช่แล้วแดดร้อนมากเปรี้ยง
เปิดใจแล้วบอกเลย
ใช่ค่ะประเด็นคือเราก็ทำงานด้วยกันมาระดับหนึ่งแล้วเป็นเรื่องแรกที่เราทำงานร่วมกันแบบจริงจังใช่ไหมพ่อเราก็จะแบบ พี่วิลลี่ภาพแรกเลยที่หนูรับงานเนี้ยส่วนหนึ่งเลยนะพ่อพ่อเป็นไอดอลของหนูที่หนูอยากทำงานด้วยพอแบบเล่นกับพี่วิลลี่ปุ๊บ ก็อยากเล่นเพราะพี่วิลลี่แบบสุขุมน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเจอตัวจริงเป็นยังไงครับ
กั้นหาไม่อยู่เลยอะกั้นหาไม่อยู่เลยอะ
ก็มีความลำบาก
พอพ่อแบบ พ่อมาจะมาจังหวะไหนแล้วแค่เห็นหน้าพ่ออะพ่อก็ตลกแล้วอะ
part เราอ่ะเจอพี่วิลลี่กันน้อยเนาะ ก็จะเจอกันน้อยแต่ทุกครั้งที่เจอเขาก็จะมาในมาดที่แบบเราไม่คุ้นชินอ่ะเหมือนนอกจอเห็นเป็นอีกแบบนึงแต่มาเข้าในจอเธอเห็นว่าเป็นยังไง
คือเขาเป็นนายใหญ่เนาะ
เป็นนายใหญ่เราก็จะมีแต่ความแบบรู้สึกกลัวเวลาเราเข้าไปในบทก็จะแบบกลัวเขาแล้วเขาจะมาเข้มตลอดแบบมาสั่งงาน
แต่เขาเป็น
มาอะไรเราตลอด
เป็นเข้มที่เป็นเข้ม comedy นะ
เข้มแบบเหมือนแอบแกล้งพนักงานอ่ะ
ใช่อะไรประมาณนั้น
สั่งแบบให้มันกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ดึงตึงดึงตึง
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงพี่วิลลี่ไม่มีอะไรที่เราต้องพูดเลยเพราะแกระดับเทพมากๆ
พี่เอ๋เรื่องนี้ตีรู้สึกว่างองแงบทงองแงนิดนึงเขาจะงองแงกับพี่วิลลี่ตลอดอะน้อยใจอะตลอดทั้งเรื่องอะ
งองแงเอาจริงตัวนี้น่ารำคาญเอาจริงตัวนี้น่ารำคาญ เอาจริงมันไอตัวนี้น่ารำคาญ
เหมือนแมงหวี่แมงวัน
รักไง
ขาดความอบอุ่นอะ
แต่พี่เอ๋นางบ่นอย่างเดียวเลยนะคือนางบอกว่านางคงจะดีใจได้ออกกองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ เดี๋ยวก่อนนะทำไมกองกูมันเล็กมาก คือทุกครั้งที่ออกกองอ่ะนางจะอยู่ของนางคนเดียวแล้วนางก็จะพร่ำเพ้อพรรณนานางก็บอกว่ามึงทำไมถ่ายถ่ายไปมันยิ่งเหงาวะมันเหมือนไม่ค่อยเจอคนน่ะ
เล่นคนเดียว
ไม่ค่อยได้เจอเนาะ
เหมือนมันจะไปปีกไปแบบเป็นทางของนางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกนางเหงา
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้มาเจอกันได้มารวมกัน
ใช่
สองคนนี้ตลกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
พี่วิลลี่ก็จะเป็นคนที่ปล่อยมุกไม่หยุด
ทั้งวัน
แกจะมีแบบว่าไหวพริบเรื่องการคิดมุกหรือการเล่าเรื่องหรืออะไรก็ตาม แล้วทุกคนก็จะแบบเหมือนอารมณ์ดีกับสิ่งที่แบบพ่อเล่าอ่ะ ส่วนพี่เอ๋เขาเป็นคนแบบร่าเริงอ่ะแต่บางทีแบบบทเขาก็จะมีแบบโกโก้บ้างแล้วก็มีดราม่าบ้าง
แล้วบทเขาจะมีพวก part เล่นสุดด้วยนะแบบเหมือนพวกแบบตอนเล่นออกกำลังกายเล่นโยคะอะไรพวกนั้นนะที่มันจะมีจังหวะที่แบบเหมือนเขาก็เล่นแบบสุดเส้นความตลกมันก็สุดไปแบบฮาแต่นั้นที่ดูบทเขาดูเหมือนจะทำให้มันตลกยากนะแต่เขาก็แบบเหมือนเจอจุดที่มันแบบ comedy เข้ากันมาก
ใช่แต่ละคนก็คือใส่มุกกันแบบกระจายอะแก๊งนั้นอะก็คือแบบโยนโยนโยน improvise improvise แล้วมันก็ตลกจริงๆ
ตอนมาเข้าฉากรวมกันทุกๆคนอะแบบ oh my god
ผู้กำกับต้องปวดหัว
อะไรครับเนี่ย แต่สนุกสนุกอยากให้ดูฮะ
ใช่ก็ทำหลายอย่างมากทำหลายอย่างแบบเยอะมากทั้งเล่นเซิร์ฟทั้งกิจกรรมใน
เหมือง
ภูดินปาร์คเยอะมากๆ แล้วก็ใช้ energy กับคนรอบข้างเยอะมาก อย่างเช่นกับพ่อต้อง fight กันทุกทีกับคุณกับทีมงานในภูดินปาร์คอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบนั่นนะ
รู้สึกแบบผิดนิดหน่อย ว่าแบบตอนที่เขาไปตัดต่อ
ทำไมอ่ะ
เขาต้องแบบ go through แบบเทปเยอะเพราะเราขำกันเยอะ
อ๋อแล้วปล่อย
เราแบบเล่นแล้วก็ แล้วแบบ
เออ